ไม่แนะนำให้สั่งโปรโมชั่นนี้ส่งเอกสารอะไรไปบ้างทาง Apple อ่ะให้ส่งข้อมูลไปเพิ่มเติมว่าสิทธิ์เราไม่ผ่านเฮ้ยจะได้เงินคืนยังสั่งของไปวันไหนได้วันไหน เรื่องของสีนะคะ สีมัน drop ไปมากไหมเราซื้อมาจากไหน สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ เราจะมาทำคลิปตอบคำถามเกี่ยวกับการซื้อ iPad ในโปรโมชั่น Back to School สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการ unbox ไปใช่ไหมแล้วก็feedback กลับมาดีมาก แล้วก็มีหลาย ๆ คนนะคะ ที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็ถามมาในคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะ เราก็เออส่วนมากเราตอบไปหมดแล้วนะในคอมเมนต์อะแต่ในคลิปนี้เราก็จะเอาคอมเมนต์ที่แบบคลิปที่แล้วมีคนถามเยอะๆอะเอามาตอบในคลิปนี้ด้วยเพราะว่าเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนที่ยังไม่ได้ซื้อโปรโมชั่นนี้นะคะ ยังมีไปถึงเดือนกันยาเลยเนาะสิ้นเดือนกันยาเราไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยานะคะ ก็ทุกคนยังซื้อได้อยู่ตอนนี้นะคะ เราใช้กล้อง iPad อัดอยู่นะ ก็เป็นการรีวิวตัวกล้องหน้าไปในตัวเลยนะคะ ว่าน้องชัดแค่ไหน เพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้วก็อาจจะไม่ได้ชัดก็ประมาณนี้เนาะเรามาเริ่มคำถามส่วนมากที่ทุกคนถามเข้ามากันเลยดีกว่าก็คือโปรโมชั่นนี้เด็กมัธยมสามารถซื้อได้ไหมเราขอบอกเลยนะคะว่าไม่ได้เนาะก็คือซื้อได้แค่นักศึกษาปตรีขึ้นไปว่าเทียบเท่าก็คือปวสเนาะแล้วก็เป็นบุคลากรทางการศึกษาแบบพวกคุณครูอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ผู้ปกครองของนักศึกษาซึ่งทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเราอยู่มัธยมอยู่มัธยมเหมือนกันนะเราอยู่ม หก ก็อาจจะมีคนสงสัยนะว่าทำไมเราซื้อได้นะคะ ก็คือเราเอาบัตรนักศึกษาของลูกพี่ลูกน้องมาใช้นะคะ ถ้าใครไม่มีบัตรนักศึกษาของแบบของญาติของพี่น้องอะไรก็ไม่แนะนำให้สั่งโปรโมชั่นนี้นะคะ เพราะมันอาจจะมีผลเสียตามมาทีหลังเนาะต่อมาก็คือเราส่งเอกสารอะไรไปบ้างคือเรากับลูกพี่ลูกน้องเราที่เราใช้บัตรของเขาอะอยู่คนละที่กันเลยนะคะ ก็คือเราให้เขาอะถ่ายรูปบัตรเขาส่งมาให้ ต้องเป็นบัตรที่ไม่หมดอายุนะทุกคน ซึ่งเราส่งไปรูปบัตรนักศึกษา ส่งไปรอบแรก เราส่งไปเป็นไฟล์รูปภาพนะคะ แต่เราไปเจอในทวิตเว้ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาก็ส่งเป็นไฟล์รูปภาพนะ แต่ว่าทาง Apple อะให้ส่งข้อมูลไปเพิ่มเติม นั่นแหละ เราก็เลยแบบส่งข้อมูลยืนยันไปอีกรอบนึง เป็นแบบไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ก็คือเอาไฟล์รูปภาพที่เรามีอะไปแปลงเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ซึ่งสามารถแปลงได้ง่ายๆในเว็บไซต์ Google เนอะก็ลองพิมพ์ไปดูนะคะว่าแบบแปลงไฟล์รูปภาพเป็น พี ดี เอฟ มันก็จะมีเว็บมาให้เราใช้อะไรอย่างนี้เนาะ ต่อมานะคะที่สำคัญมากๆ คือเราไม่ได้ใช้บัตรนักศึกษาของตัวเองใช่ปะถ้าเวลากรอกที่อยู่นะคะทุกเราต้องกรอกชื่อผู้รับให้ตรงกับชื่อบัตรนักศึกษานะไม่งั้นเขาอาจจะไม่อนุมัติสิทธิ์ให้เนาะก็อย่างเช่นเราใช้เราใช้บัตรของลูกพี่ลูกน้องที่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันอยู่คนละที่เลยตอนกรอกชื่อที่อยู่สำหรับการจัดส่งนะคะ เราก็กรอกชื่อลูกลูกพี่ลูกน้อง แต่ที่อยู่เป็นของเรา เบอร์โทรศัพท์เป็นของเราแล้วก็อีเมลเป็นของเราได้นะไม่มีปัญหา แล้วก็มีเรื่องที่อยากจะแนะนำอย่างหนึ่งก็คือวิธีการจ่ายเงินเนาะอยากให้ทุกคนนะคะ จ่ายเงินเป็นเลือกแบบเคาน์เตอร์เนาะสแกนจ่ายผ่าน mobile banking ได้นะคะ มันง่ายมากๆมากๆ แล้วก็แล้วมันก็มีข้อดีกว่าการจ่ายผ่านบัตรอยู่นิดนึงนะคะ นั่นก็คือสมมุติว่าสิทธิ์เราไม่ผ่านใช่ปะนางไม่อนุมัติให้อะไรเงี้ยแล้วเกิดการยกเลิกออเดอร์เราขึ้นมา เราจะแบบเอ้ยจะได้เงินคืนยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าเป็นบัตรเครดิตก็คือไม่มีปัญหา พอเขายกเลิกคำสั่งซื้อปุ๊บ เงินก็จะโอนเข้ามาในบัตรเครดิตเรา แต่ว่าจะใช้เวลานานมากๆนะคะ อาจจะเป็นเดือนเลยก็ได้เนาะ แต่ถ้าเราเลือกวิธีการจ่ายผ่านเคาน์เตอร์เนาะ ข้อดีที่เราบอกก็คือเวลาคืนเงินเขาจะคืนเร็วมากนะคะ เพราะว่าเพื่อนเราก็สั่งซื้อไปแล้วก็ได้ทำการยกเลิกคำสั่งซื้อ แต่เราไม่สามารถรอเฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรเหมือนที่บัตรเครดิตทำเพราะว่าทางเขาก็ไม่ได้รู้เลขบัญชีเราถูกไหม เราก็ต้องมีการโทรไปหาเขาเอออะไรสักอย่างเดี๋ยวเราขึ้นให้ ซึ่งก็อาจจะรอสายนานนิดนึงเนาะ เราต้องโทรไปบอกเลขบัญชีต่างๆนะคะ ว่าแบบออเดอร์นี้ของเราถูกยกเลิก บอกเลขบัญชีเขาไปนะคะ เขาก็จะทำการโอนเงินคืนให้เราไวมากๆนะ เหมือนเพื่อนเราเนี่ยโทรไปบอกเลขบัญชีได้แล้วปุ๊บใช่ปะก็ได้รับเงินคืนเลยภายในแบบไม่เกินไม่ถึง ห้า วันนะ แต่เราจำไม่ได้ประมาณ สามสี่ วันนะ แต่ไม่ไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งอะก็ได้เงินคืนแล้วคือแบบไวมากๆ แต่ถ้าถามว่าถูกยกเลิกออเดอร์ไปแล้วสามารถซื้อสั่งซื้อใหม่ได้ไหมก็คือได้นะคะ เพราะว่าเพื่อนเราก็จะสั่งซื้อใหม่เหมือนกัน แต่ว่าทางพนักงานบอกว่าถ้าสั่งออเดอร์ใหม่เนี่ยก็คือต้องรอ สิบห้า วันก่อนแล้วก็ค่อยมาสั่งใหม่เนาะ ตรงนี้ก็อยากให้เลือกวิธีการจ่ายเงินเป็นแบบนี้นะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าเราไม่ต้องรอแบบว่าเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะตัดเงินเราวะทำไมทำไมตัดแค่ค่า AirPods เราไม่ตัดค่า iPad อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่มีปัญหานี้เนาะ เพราะว่าเราสแกนปุ๊บยอดก็จะขึ้นมาเลยว่าเท่าไหร่ แล้วเราก็กดโอนไป มันก็จะแบบไม่มีมาตัดนู่นตัดนี่ ตรงนี้เราแนะนำมากนะให้เลือกวิธีการจ่ายเงินแบบนี้นะคะ แล้วมันก็สะดวกมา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 กเนาะ เพราะว่าจ่ายผ่าน mobile banking ได้ ก็มีคลิปพี่คนนึงนะคะ ที่เขาสอนการซื้อ iPad แล้วก็จ่ายแบบผ่าน mobile banking อยู่เดี๋ยวเราจะแปะคลิปพี่เขาไว้ให้นะคะ คือแบบละเอียดมากไปดูกันได้เนาะ ต่อมาก็คือที่คนถามนะคะ ก็คือเราสั่งของไปวันไหนได้ได้วันไหนอะไรเงี้ย คือแบบว่าเรามีการจด list ไว้เลยนะคะ ว่าแบบสถานะขยับยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวเราจะมาไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังเลยเนาะ ก็คือเราสั่งไปวันที่ สิบหก ก็คือวันที่โปรโมชั่นนี้ออกพอดีเนาะ ก็คือเราสั่งไปตอนสี่โมงครึ่งนะคะ แล้วก็โอนเงินเสร็จสรรพประมาณห้าโมง หลังจากที่เราโอนเงินไปเสร็จใช่ปะสถานะของเราจากทำการสั่งซื้อแล้วก็เปลี่ยนเป็นกำลังดำเนินการ
นะคะ แล้วข้อความข้างล่างก็จะเขียนว่าเรากำลังดำเนินการกับคำสั่งซื้อของคุณ เราจะอัปเดตวันที่ส่งมอบให้คุณทราบเมื่อเราเตรียมจัดส่งสินค้า พอเราโอนเงินไปเสร็จแล้วแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงสถานะคำสั่งซื้อใช่ปะเราก็งงว่าทำไม
ยังไม่มีเมลมาให้เรายืนยันสิทธิ์อีก ก็คือต้องรอนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ ก็มีเมลมาให้เรายืนยันสิทธิ์นะคะ เราก็ยืนยันไปเสร็จสรรพเรียบร้อยนะ จากนั้นสถานะก็ยังอยู่ที่การดำเนินการค่ะ แต่ว่าข้อความข้างล่างเปลี่ยนเป็น
เราได้รับข้อมูลที่จำเป็นในการดำเนินการสั่งซื้อของคุณครบแล้วเราจะอัปเดตวันที่ส่งมอบให้ทราบ
ในวันนั้นก็ไม่มีอะไรอัปเดตอีกเลยนะคะ ไม่มี เมลอนุญาตสิทธิ์มาให้เรา แล้วก็งงว่าแบบเฮ้ยตกลงเราได้หรือไม่ได้วะทำไมไม่ส่งเมลอนุญาตสิทธิ์มาให้เราสักทีจนวันที่ สิบเจ็ด นะคะ เราก็ได้รับเมลอนุญาตสิทธิ์แล้วประมาณตอน สิบโมงครึ่งและในวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ก็มีหลายสิ่งเลยที่อัปเดตก็คือสถานะ iPad นะคะ ตอนเช้าก็ขึ้นว่าเตรียมการจัดส่งอะไรแบบนี้ พอตอนเย็นไว้ห้าโมงครึ่งน้องก็เปลี่ยนสถานะเป็นจัดส่งแล้ว คือแบบไวเวอร์ คืองงมาก แล้วก็อย่างที่อัปเดตก็คือ Apple Pencil นะคะ เปลี่ยนเป็นสถานะเตรียมจัดส่ง วันนี้ก็หมดไปมาดูวันที่ สิบแปด นะคะ iPad ขึ้นว่าจะมาภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ส่วน AirPods นะคะ ก็ได้เปลี่ยนสถานะเป็นเตรียมจัดส่ง คือน้องคนนี้ช้าสุดวันที่ สิบเก้า นะคะ Apple Pencil ก็ส่งแล้ว แล้วก็ขึ้นว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบสาม ส่วน AirPods ก็สถานะเป็นส่งแล้วเหมือนกัน ต่อมาวันที่ ยี่สิบ นะคะ เราได้ iPad เลยเว้ย คือแบบงงมากว่าแบบทำไมมาถึงก่อนอาทิตย์หนึ่งเลย เพราะว่าในสถานะจะมาส่งภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ปะก็คือเราได้ก่อน เจ็ด วันเลย ต่อมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะก็เราได้ AirPods เฉยเลยเว้ย คือแบบ AirPods จะส่งอันสุดท้ายแต่ว่าเราได้ AirPods ก่อน ส่วน Apple Pencil นะคะ มาช้าสุดเนาะ มาวันที่ ยี่สิบสาม ก็เราไม่ได้ของพร้อมกันนะคะ มาจากคนละประเทศเลยนะ คือแบบเรายังเก็บกล่องไว้อยู่เลย
ก็คือแอป iPad นะ ตอนที่เราเช็คสถานะการจัดส่งเนาะก็คือน้องอันนี้มาจากสิงคโปร์ AirPods มาจากเวียดนามที่ช้าที่สุด Apple Pencil มาจากจีนนะคะ มาคนละประเทศเลย
สรุปก็คือเรารอของไปทั้งหมด สี่ วันนะคะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ ก็คือเรารอ iPad สี่ วัน รอ AirPods ห้า วัน แล้วก็รอ Apple Pencil เจ็ด วันนะคะ เราก็ได้ของเลยเนาะ คือแบบรวดเร็วมาก เราก็ไม่รู้นะคะว่าทำไมรวดเร็วขนาดนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้สลักชื่อเนาะ แล้วก็มีคนถามเรื่องใบเสร็จด้วยเนาะ ก็คือตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าแบบจะมีใบเสร็จส่งตามมาที่หลังด้วย ไปมาปุ๊บผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ใบเสร็จก็มาแต่ว่าเราหาไม่เจอแล้วนะอ๋อใบเสร็จจะเป็นอันนี้แหละ ก็จะมีแบบว่า นี่นะว่าแบบเราสั่งอะไรไปบ้างราคาเท่าไหร่ก็เป็นใบเสร็จอะต่อมาเรื่องฟิล์มเนาะเป็นปัญหามากๆสำหรับเรานะ คือก่อนที่เราจะซื้อเราก็ไม่ได้ศึกษา เพราะว่าคิดว่าแบบเออฟิล์มกระดาษสิเราซื้อมาเรียนนะ อะไรแบบนี้จะได้แบบ feel เหมือนเขียนในกระดาษจริงๆ ไปไปมาก็คือเราไปดูรีวิวนะคะของช่องช่องนึง ก็คือเขาเปรียบเทียบไปดู สาม ตัวก็คือฟิล์มกระจกแบบใส ฟิล์มกระจกแบบด้าน แล้วก็ฟิล์มกระดาษนะคะ ซึ่งจะมีข้อดีแตกต่างกันไปเนาะ ก็สามารถไปดูคลิปคลิปนั้นได้นะส่วนตัวเราเลือกฟิล์มกระจกแบบด้านมานะคะ หลังจากที่เราดูคลิปที่เขาเปรียบเทียบเสร็จเนาะ เราคิดว่ากระจกแบบด้านเหมาะกับเราที่สุด แล้วก็เรื่องของสีนะคะ สีมัน drop ไปมากไหม เราคิดว่าเออสีแบบนี้มันก็โอเคนะ มันไม่ได้ drop มากนะคะ แต่ถ้าใช้กระจกแบบใสก็อาจจะสีแจ่มกว่านี้เนาะ เวลาเขียนลื่นมา คือเขียนบนหน้าจอมันลื่นอยู่แล้วนะคะ ตอนแรกที่เราลองเขียนก็คือแบบโอ๊ยมันลื่นมากเขียนไม่ถนัดเลย แต่พอใช้ไปใช้มานะคะ ตอนนี้ก็เริ่มถนัดขึ้นเนาะ ก็ฟิล์มกระจกแบบด้านน้องก็ไม่ได้ลื่นมาก ลื่นปืดปาดอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่เวลา สไลด์หน้าจอใช้นิ้วอะไรเงี้ยน้องก็ทำได้ดีนะคะ เราก็เลยคิดว่าฟิล์มตัวนี้แหละที่เหมาะกับเรา ต่อมาก็คืออุปกรณ์ที่เราซื้อมาต่างๆ ว่าแบบเราซื้อมาจากไหนอะไรยังไงนะคะ ก็เริ่มจากเคสเนาะเคสเราซื้อมาประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะคะ จาก Shopee ร้านนี้เลยเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้เนาะแล้วก็จะจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะเผื่อใครที่แบบหาชื่อร้านแล้วมันไม่เจอก็กดลิงก์เราไปได้เลย แล้วก็ตบมาก็อ๋อฟิล์มใช่ปะที่เราแนะนำไปก็คือเราซื้อของโฟกัสนะคะ เราซื้อใน Shopee เหมือนกัน ประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อร้านแล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ กระเป๋ากระเป๋า iPad ใช่ปะก็กระเป๋าเดี๋ยวเราก็จะขึ้นชื่อร้านแล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ คือแบบเพื่อนๆลองไปหาดูได้นะ แบบมันมีลายให้เลือกเยอะมาก น่ารักน่ารักเยอะมาก ส่วนตัวนี้เป็นน้องเคส AirPods เนาะ ก็คือที่จริงเราอยากจะ pre เกาหลีเว้ย เพราะว่ามีแบบลายน่ารักที่เราอยากได้ แต่ว่าเนื่องด้วยว่าแบบ pre อะเนาะมันมันมันนานมาก เราก็เลยซื้อตัวนี้มาก่อนใน Shopee เหมือนกัน เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ ซื้อมาเพื่อป้องกันน้องก่อนนะคะ เพราะว่าคือแบบ AirPods มันเป็นรอยง่ายมากเว้ยทุกคน ไม่รู้ว่าแบบเราแค่ใส่ไปในกระเป๋าอะกระเป๋าแบบกระเป๋าผ้า คือแบบน้องก็แบบดูมีรอยขีดข่วนใดๆ แล้วเราก็เลยแบบต้องรีบซื้อที่มันพร้อมส่ง อันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะ ทุกคนก็คือถามว่า หกสิบสี่ กิกใช้เรียนพอไหมนะคะ ส่วนตัวเราคิดว่าพอนะ เพราะว่าแต่ก่อนตอนม ห้า เนี่ยเราก็ใช้โทรศัพท์เรียนมาตลอดเลยเว้ย เป็นเครื่องนี้นะ แค่ สามสิบสอง กิกเองอะทุกคน แล้วคิดดูดิว่าเราแบบใช้เรียนออนไลน์ใช้ทำงาน Canva ต่างๆ ใบงานต่างๆ ก็คือทำในนี้หมดเลย แล้วก็ตัดต่อคลิปด้วยนะ รวมถึงตัดต่อคลิปเราก็ตัดต่อในนี้หมดเลยนะคะ แอปโซเชียลต่างๆ ก็ ก็ ก็อยู่ในนี้หมดเลยอะทุกคน คือแบบว่าเราใช้โทรศัพท์ สามสิบสอง กิกทำอะไรได้หลายอย่างมากเนาะ มันก็แล้วแต่การจัดสรรของตัวเองด้วยเนาะ ก็คิดว่าพอนะ ถ้า หกสิบสี่ กิก เพราะว่ามันก็เยอะกว่าอันนี้เท่าหนึ่งเลย แต่ถ้าถ้าแบบงบมากขึ้นมาหน่อย แล้วก็แนะนำให้ซื้อเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกไปเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ใช้ได้ยาวๆนานๆ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะทุกคน ก็ถ้าทุกคนมีคำถามอะไรนอกเหนือจากนี้ก็สอบถามกันเข้ามาในคอมเมนต์นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่คิดว่าจะสั่งแล้วก็ยังไม่ได้สั่งแล้วก็แบบเออไม่รู้ว่าจะสั่งดีไหมอะไรอย่างงี้เนาะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย เออ ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ iPad ก็ลองคอมเมนต์มาได้